ท่าน จำข้าไม่ได้เหรอ ข้าเป็นทหารเก่า เป็นลูกน้องของท่าน ท่านช่วยข้าด้วย ข้าหิวเหลือเกินทั้งหิวแล้วก็หนาว มันทรมานเหลือเกิน ได้โปรดเถิดท่านอย่ากลัวข้าเลย ได้โปรดเถิด เมื่อก่อนก่อนข้า ก่อนที่ข้า จะตายไป ข้าเคยเป็นมนุษย์ผู้หนึ่งที่ตนีขี้เหนียวไม่เคยทำบุญให้ทานเลยจนกระทั่งข้า ได้ตายลง แล้วเกิดเป็นสภาพแบบนี้ ท่านได้โปรดอย่ากลัวข้าเลย ได้โปรดเถิดท่าน ได้โปรดอย่าโกรธข้าเลยท่านจงกลับมาก่อนได้โปรดเถิด
เอ๊ะ ท่านแดงบอกว่าแถวนี้มีผี ไปเจอผีเราไม่เห็นมีอะไรเลยแปลก หรือยายแดง กลัวจนตัวสั่นไปเอง
ท่านแม่ทัพท่านท่านข้าหรือไม่
ไม่เห็นมีอะไรเลยเงียบสงบดีคืนนี้
ท่านแม่ทั พนี่ข้าเองข้าอยู่ตรงนี้
ทั้งๆที่ตอนหัวค่ำมีเสียงหมาหอนนะ
เห็นข้าหรือไม่ ข้าอยู่เหลือเกิน
เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรทำไมตา
ข้าทรมานเหลือเกิน
ท่านแดงตาฝาดไปหรือเปล่า
ท่าน ท่านหรือไม่
ทำไมถึง
ช่วยข้าด้วย
ตื่นตระหนกนัก ไม่เห็นมีอะไรเลย
ท่านแม่ทัพเห็นข้าหรือไม่
ทำไมไม่เห็นมีอะไร ทำไมท่านแดงถึงตื่นตระหนกไปได้นะ
ท่านแม่ทัพอย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปได้โปรด